สวัสดีครับพบกันบรรยากาศ
เปลี่ยน Wi-Fi
ก่อน sound check นะครับ จะเริ่มนะครับพี่น้อง อยู่ที่คลังไทยวัสดุบัญชางเด้อครับพี่น้อง <laughs> ยิ้มจุดเขียวแห้ง อะไรครับลูกสาว <laughs> ตากล้องตากล้องจัดการเองเลย <laughs>
เป็นแอดมิน
เวลาเป็นแอดมินแอดมินเพจเลยมาเลย
แอดมินเพจทั้งพี่ทั้งน้องเลยช่องพ่อโจนะรับเงินเดือนจากพ่อโจนั่นนี่
ว้า
ต้องต้องรับเงินเดือนจากพ่อโจ
ตั้งแต่บ่ายสาม
บ้านช้างเวลาบ้านช้าง
มีผู้ใดมา นั่นไงนึกว่าจำบ่ได้ เออ เออ ยืนเล่งยังนี่เนาะ
สักครู่ครับยังอยู่
ผู้ใดมาผู้ใดมา
มาไลฟ์สดนะครับกีฬา
พอบุตรเป็นมาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้ยืนยังสั่น
มาจับมือแล้วมาขอจับมือแล้วลูก ขอจับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ
โอ้โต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 มาขอจับมือพุ่นอ่ะป้า เอฟซีตัวหน่อยวะจับมือหน่อยค่ะสันป้าโต เต้นใส่พร้อม เต้นใส่พร้อม โอ้เต้นใส่พร้อม
หูจะคว่ำอีกนะ
เออเพื่อนแอนใส่พร้อมเลยแอนใส่พร้อม เออ เออ เอฟซีว่า จับมือกัน เอฟซี
ยอดเลยครับ เอฟซีตัวจิ๋วนะครับ
เพิ่นมาถอย ไปเจอตัวจริงแล้วบ่ครับ ไปครับจับมือได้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  อาร์ต สั่นเลยครับ แม่มันสั่นเลยครับได้เจอตัวจริงครับพี่น้อง เออใส่ลมเวิร์น
โอ้ยตื่นเต้นนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ศิลปินอย่าดึง ทำยิ้มด้วยนะ
แม่เพิ่นตื่นเต้นครับจนสั่นนะครับพี่น้อง
อะไรนะเริ่มต้นเขาว่ายังไงนะ ตอนดู
เพิ่นได้เจอตัวจริงนะครับดีใจหลาย
เธอได้ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมเธอได้ถ่ายภาพนิ่งไหมโอ้ฉันตื่นเต้นนะฉันตื่นเต้นนะ
เออ ไม่เวอร์หรอกครับถ้าคนดีใจอะนะดีใจไม่เวอร์
โอ้ฉันตื่นเต้นนะ ฉันสวยไหม
ปกติปกติสำหรับคนที่เคยเจอตัวจริงครั้งแรกก็จะประมาณนี้
ตื่นเต้นอันอันนี้เขาเป็นผู้กองเขาเป็นทหารเขาเป็นคนไทยที่แบบ <laughs> เขาเป็นคนไทยที่แบบว่าเขาชอบหมอลำมากชอบอุ๋งอิ๋งเพียงคนเดียว
ครับผม
โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะลูกฉันกับพี่หมอนอิงนะโอ้ฉันตื่นเต้นกับน้องมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยเธอ โอ้ยฉันตื่นเต้นนะ โอ้ยฉันตื่นเต้นนะ
<laughs> ตื่นเต้น
โอ้ยฉันตื่นเต้นนะฉันตื่นเต้น
นะครับความหักความแพงครับตื่นเต้นดีใจครับที่ได้เจอตัวจริงอีหลานะครับเมื่อนี้ <laughs>
แฟนเสียนนท์ แฟนเสียนนท์ เอาเงินออกมาถือก่อนเอาเงินออกมาทำไมฉันมีเงินฉันมีเงินฉันมีเงิน
อบอุ่น อบอุ่นนะครับพี่น้อง อบอุ่น
ฉันมีเงิน
ขนาดครับเพราะว่า เพิ่นมาเห็นตัวจริงอีหลาแล้วก็ตื่นเต้นดีใจนะครับแล้วก็
โอ้ยฉันตื่นเต้นนะฉันตื่นเต้นนะ
เอฟ ซี ตัวน้อยก็ มาขอจับมือครับ
โอ้ยฉันตื่นเต้นนะ
บรรยากาศน่ารักน่ารักก่อน sound check นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้เซลฟี่เอง เสื้อเขาตัวเท่าไหร่อ่ะ เสื้อเขาตัวเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยห้าสิบครับ มีเจ็ดสี สามห้าศูนย์ครับมีมีเจ็ดสี
ถ้าเราขายอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเต็นท์ข้างหลังนู่นนะฟากตรงนู้นครับแต่ว่าถ้าจะเอาให้พี่หมอนวิ่งไปเอาให้ก็ได้บอกบอกไซส์บอกสี จะได้ไม่ต้องไปไกล
ไซส์ผมจะมีไหม
X X หรือว่าสอง เอ็กซ์ แอล สีอะไรครับเดี๋ยวลองทำ ลองทำพี่หมอนดู พี่หมอน เสื้อใหญ่สุดเบอร์อะไร อ๋อ ใหญ่สุดแค่ เอ็กซ์ แอล
อ๋อใหญ่สุด เอ็กซ์ แอล เบอร์ M เบอร์ M ใช่ไหมล่ะ
เอา เอา ให้พี่หมอนวิ่งไปครับแป๊บหนึ่งก็ได้
อันนั้นเขาชื่อปันปันใช่ไหม
ใช่ครับ
มื้ออื่นนะครับเราก็บ่ได้มีงานเด้อพี่น้อง
เบอร์ M เนาะ
เออบอกบอกสีก็ได้ สีเหลือง
จากวันนี้นะครับเราก็จะเดินทางกลับไปที่
สีนั้นไม่มี พี่หมอนอิงไม่เป็นเสื้อเฉพาะอันนั้นนะ
อ๋อเหรอคะ
เป็นจะเป็นสีอย่างเงี้ย จะเป็นลายแบบเนี้ย
อ๋อเป็นสีอย่างนี้เป็นลายอย่างนี้นะคะ
อยาก จะมีสีบานเย็น สีโอรส สีเขียวสีฟ้า
เวทีเครื่อง
สีแดง
ดูแต่อลิสนะถึงเลยนะยื่นมือถึงจับมือได้นะครับเวทีตาม
สีฟ้าก็สวยครับ พี่หมอน พี่หมอน
เอ็มเอล
เอาเสื้อสีฟ้าเบอร์ เอ็ม ให้แม่หน่อย
ได้ครับ L ก็ได้ พี่หมอนี่แหละรับมาลัยหน่อย
L L ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ เบอร์ L สีฟ้า แบงค์ห้าร้อย
ทำไมปันปันสวยแบบนี้อ่ะโอ้ยสวยมากโอ้ยสวยมากเลยอ่ะฮะอ่ะมามามา
แล้วถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> พี่ปันปันถ่ายรูป <laughs> ก็ก็ยังได้
โอ้ยสวยอ่ะ
กล้องก็ยังได้
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อครับน้องครับนี่
ในทีวีเหมือนตัวใหญ่
ไปยาวๆเลยคร
ในที่ตัวใหญ่ตัวจั
ครับ
บ
ริง
ในจอตอนตอนเห็นในจอแซกตอนแรกๆยังไม่เห็นตัวจริงก็นึกว่าจะตัวใหญ่แล้วปกติอะพอเห็นตัวจริงตัวเล็ก
ดูแต่ในทีวีอย่างเดียว
ครับผมนะครับเนาะอลิสมาอีกแล้ว
ๆ <laughs> จับมืออีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่อยากความแค่ยังไม่ได้เราบอกเราเอาสีฟ้าเนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักครับ รอ sound check ครับพี่น้อง
อุ้ยจะตื่นเต้นนั่นไงเสียนนท์นั่นน่ะนั่นน่ะเสียนนท์น่ะเสียนนท์แฟนเนี่ยแฟนคุณบีนะเสียนนท์นั่นน่ะเป็นแฟนคุณบีนะ หันมาหน่อยหันมาแป๊บหนึ่งนะ
เอา
เสียนนท์แฟนคุณบีค่ะหันมาหน่อยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ
พ่อสีฟ้าแอลมันวะ เงินทอน ให้อีลาเส้นยังให้อีลาเส้นเลย
พ่อแก้วจะรู้
แกะก่อนแกะแกะให้อีลาเส้นก่อน
เขาเป็นคนไทยที่แบบว่า
ตังทอนครับเดี๋ยวเสื้อให้อีลาเซ็น
โอ้ยตื่นเต้นดูตื่นเต้น
ครับผมอ๋อรับเองไหมรับเองไหม แม่ได้แล้วเสื้อ
น้องว่าให้น้องว่าให้ไทยยิ้มน้องให้เช็คเท้านะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมออินขอบคุณมาก
อ่าเรียบร้อยครับ ครับยังไงพบกันในช่วง sound check นะครับพี่น้องนะครับช่วยกันนะครับ สวัสดีครับ